สวัสดีค่ะ วันนี้ทางกลุ่มจะพาท่านไปเที่ยวจังหวัดนครนายกกันค่ะ ใช้เวลาเดินทาง 1 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้น จังหวัดนครนายกมีที่เที่ยวมากมาย เราไปชมกันเลยค่ะ และสถานที่แรกที่เรามากันนั่นก็คือ วัดใหญ่ทักขิณาราม ภายในวัดมีพระอุโบสถกว้างประมาณ 6 เมตร มีกำแพงแก้วล้อมรอบสร้างโดยช่างชาวเวียงจันทร์ ในส่วนของซุ้มประตูโค้งจะทำเลียนแบบศิลปะตะวันออก ด้านหน้าอุโบสถมีรูปยักษ์ยืนถือกระบอง ส่วนด้านนอกกำแพงแก้ว มีเจดีย์ย่อมุมไม้ 12 แบบทรงเครื่อง สถานที่ที่เรามากันต่อนั่นก็คือ อุทยานพระพิฆเนศ องค์พระพิฆเนศเป็นเทพแห่งศิลปะทั้งมวล ภายในอุทยานประกอบด้วย องค์พระพิฆเนศประทานพร ซึ่งเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีหน้าตักกว้าง 9 เมตร สูง 15 เมตร ด้านหน้าองค์พระประธานจะมีรูปปั้นโลหะหนู ต้องการขอพรอะไรจากพระพิฆเนศให้กระซิบข้างหู เพราะเชื่อกันว่าหนูจะเป็นผู้ส่งสารต่อให้พระพิฆเนศ ได้เวลารับประทานอาหารตอนเที่ยงกันแล้วค่ะ ที่ร้านอาหารครัวดงโฮม เป็นร้านอาหารสบายๆ สไตล์เรียบง่ายแถมอร่อยอีกด้วย หลังจากรับประทานอาหารกันเสร็จแล้ว เราไปเที่ยวที่ไหนกันต่อไปดูกัน และที่ที่พวกเราพามานั่นก็คือ เขื่อนขุนด่านปราการชล โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เขื่อนขุนด่านนี้สร้างด้วยคอนกรีตบดอัดที่ยาวที่สุดในโลก สันเขื่อนความยาวรวม 2,594 เมตร สูง 91 เมตร มีความจุน้ำ 224 ล้านลูกบาศก์เมตร สร้างขึ้นเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในยามหน้าแล้งของชาวจังหวัดนครนายกและจังหวัดใกล้เคียง หลังจากชมเขื่อนเสร็จแล้ว ถ้าใครอยากสัมผัสธรรมชาติมากกว่านี้ มาแวะกันได้ที่อุทยานวังตะไคร้ค่ะ อยู่ระหว่างเส้นทางมุ่งหน้ากลับกรุงเทพมหานคร บริเวณอุทยานมีต้นตะไคร่น้ำขึ้นอยู่ทั่วไป ที่นี่จึงได้ชื่อว่าวังตะไคร้ จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปไปเที่ยวจังหวัดนครนายก แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ